Bitcoin พุ่งหลังเงินเฟ้อเหลือ 5% สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวันครับ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานตรงเลยจาก Adelaide South Australia ครับผม ก็เจอกันกับ Cryptotalk นะฮะ แบบนี้อัปเดตกันทุกวันฮะเรื่องของข่าวสารเทคโนโลยีต่างๆนะเกี่ยวกับ cryptocurrency การลงทุนนะฮะ ใครที่สนใจเรื่องพวกนี้ติดตามกันได้ครับที่ช่องนี้ฮะ CKB Studio นะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามกันได้กับทุกคอนเทนต์ในช่องนี้เลยนะโดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับรับรองว่าคุณไม่พลาดทุกการอัปเดตอย่างแน่นอนครับผมวันนี้มีข่าวดีมาฝากกันนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะเรื่องของ Bitcoin นะฮะตอนนี้เนี่ยหลายคนตกใจมากไม่ได้เข้าไปดูแค่ไม่กี่วันนะฮะราคาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับราคา Bitcoin ครับพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงครับหลังอัตราเงินเฟ้อสหรัฐนะฮะลดลงเหลือ 5% เท่านั้นครับผม ก็ เมื่อไม่ในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะราคา Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 1.5% ครับทันทีนะหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ย เริ่มกลับมาฟื้นตัวนะครับราว 5% อีกครั้งหนึ่งนะโดยปัจจุบัน Bitcoin เนี่ยทำราคาอยู่เหนือกว่า 30,000 ดอลลาร์ครับได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ 11 เมษายนนะฮะ Bitcoin ทะลุ 30,000 ดอลลาร์นะฮะเป็นครั้งแรกครับนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะฮะโดยได้แรงหนุนจากการวางเดิมพันนโยบายนะฮะการเงิน ที่ผ่อนคลายนะซึ่งช่วยให้สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยทำงานได้ดีเป็นพิเศษครับ ก็มีรายงานเพิ่มเติมจาก Santiment ฮะบริษัทวิเคราะห์ออนไลน์นะว่ากระเป๋าเงินของเจ้ามือขนาดใหญ่เนี่ยเป็นผู้รับธุรกรรม Bitcoin มากกว่า 23,500 BTC ครับหรือมูลค่าราว710 ล้านดอลลาร์นะซึ่งนี่เป็นการถ่ายโอนที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของปีตามข้อมูลของ Santiment นะครับ ก็เมื่อไม่นานมานี้ฮะในช่วงวันที่ 27 มีนาคมฮะโรเบิร์ต คิโยซากิฮะผู้เขียนหนังสือการเงินส่วนตัวชื่อดังอย่าง Rich Dad Poor Dad นะฮะได้เน้นย้ำถึงผลกระทบของอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในอเมริกาครับในขณะเดียวกันก็โทษนโยบายของเฟดฮะและเขาก็บอกว่าเฟดเนี่ยโกหกนะว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเกิดขึ้นชั่วคราวครับเขาตั้งข้อสังเกตว่าระบบทุนนิยมยังเผชิญกับภัยคุกคามจากภาวะเงินเฟ้อครับแล้วก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยรีบฉวยโอกาสก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ คิโยซากิก็ยังคงสนับสนุนให้ลงทุนในทองคำแล้วก็บิตคอยน์นะโดยเชื่อว่าสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีฮะในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ในขณะที่หลายคนบอกว่าเงินดอลลาร์จะถูกแทนที่นะแต่ว่าโรเบิร์ต คิโยซากิก็เตือนว่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะเป็นแค่กระดาษชำระเท่านั้นนะครับก็เรียกง่ายๆครับว่าโรเบิร์ต คิโยซากิเนี่ยมองดอลลาร์เนี่ยเป็นแค่ กระดาษเช็ดก้นนะ <laughs> คือเช็ดแล้วทิ้งอะไรแบบนี้คือไม่มีค่าเลยนะครับ ปัจจุบันครับอัตราเงินเฟ้อในอเมริกาครับก็ลดลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอัตราการว่างงานในอเมริกาก็ลดลงด้วยเช่นกัน ซึ่งสิ่งนี้อาจหมายถึงภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศครับกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับ นักลงทุนนะฮะจะจับตาดูเบาะแสใหม่เกี่ยวกับนโยบายการเงินนะครับของเฟดอย่างใกล้ชิดครับในข้อมูล CPI นะครับรายงานการประชุม FOMC แล้วก็ข้อมูลเงินเฟ้อ PPI นะครับแล้วก็ข้อมูลยอดขายและความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับที่กำลังจะมาถึงในช่วงนี้ด้วยนะยังไงก็ติดตามจับตาดูกันให้ดีครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้มีผลแน่นอนกับเรื่องของ ราคาเหรียญต่างๆนะหรือว่าการเงินทั่วโลกนะครับ เป็นว่าหวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีของคุณนะครับหลายคนที่ถือ Bitcoin เอาไว้ก็น่าจะตื่นเต้นในช่วงนี้กันสักหน่อยนะครับบางคนกำไรไปแล้วบางคนยังคงดอยอยู่แต่ว่าได้เห็นราคาที่มันกระเตื้องขึ้นมาก็ ชื่นใจขึ้นมานะครับยังไงก็หวังว่า คุณจะอดทนรอคอยมันได้นะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะ support ช่องนี้เป็นทางการครับด้วยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนฮะหรือถ้าเกิดว่าหาปุ่มจอยไม่เจอไม่เป็นไรโอนมาเป็นครั้งคราวได้ครับโดยการโอนมาเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ได้ครับเลื่อนไปใต้คลิปนี้ฮะ Copy Wallet Address ที่ผมให้ไว้แล้วโอนได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ